แมงลักนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกคนนะครับทำเมนูนะครับ สายบัวนะครับ ซื้อมานะครับยี่สิบห้าบาทได้ตั้งเยอะเลยครับ ไก่บ้านนะครับ แกงสายบัวไก่บ้านนะครับ ตะไคร้นะครับ กระเทียมพริกแห้งนะครับหอมแดงนะครับใบแมงลักนะครับ กะปินะครับ ติดตามครับ กระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ เกลือนะครับ โขลกเลยครับ กะปินะครับ น้ำมันนะครับ ไก่บ้านนะครับ ผัดจนน้ำไก่แห้งนะครับ เติมน้ำนะครับ ปิดฝาหม้อ ยี่สิบ นาทีนะครับ หอมแดงนะครับ สายบัวนะครับ เดี๋ยวก็ยุบนะครับ ชูรสนะครับ ชิมครับ จืดไปนิดเติมเกลือนะครับ ตักตะไคร้ออกนะครับ ใบแมงลักนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ พร้อมครับ เมนูนี้อร่อยนะครับ แกงสายบัวไก่บ้านนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ อร่อยครับ สุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับ